สวัสดีครับ ท่านสมาชิก วันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ห้าเก้า กรง DK0BANG0BON ออกซ้อม อากาศโหดวังมะนาว ปล่อย เก้าโมงสิบสองนาที มาถึงกรง เก้าโมงอ่ะ ปล่อย เก้าโมงสิบสอง มาถึงกรง สิบโมงสิบนาที เท่ากับบิน ห้าสิบแปด นาทีวันนี้ บินเยอะ เพราะลมมันนิ่ง ครับ วันนี้ไม่มีลมเลย นิ่งตั้งแต่เช้า อากาศร้อนพอควร
มาอีกตัวได้ยินเสียง
ร้อนอบ
อันนี้แตกไปไหน
มาเป็นชุด ครบ อีกตัวเกเรก่อนหลังคาไม่ลง ไม่รู้เบอร์อะไร กลับมาก็อาการร่าเริงดีใช้ได้ นกเนี่ยซ้อมเนี่ยต้องดูด้วย ดูสภาพกลับมาด้วย เพราะเวลาไปซ้อมไม่ได้อยู่รับนกเนี่ยปวดหัวนะ
อืม
การซ้อมนกถ้าไม่ได้รับนกด้วยตัวเราเองเนี่ย ดูไม่ออกว่ามาเป็นยังไง นี่มาถึงกินอิฐกินอะไรกันเลยเนี่ย ใช้ได้ นี่เด็กใหม่
อืม
เอามาช่วยขูดขี้
อืม
โดนปลาเกียวฝากฝากรักให้แล้วหนึ่งแผล
อืม
ไหนดูที่ที่หน้าอก ไหนหันมาทางแดดดิ เออเนี่ยโดนเข้าแล้วหนึ่งแผล
อืม
หนังฉีกเลย
อืม โดนถีบอีกทีหงายเลย
อ่าพอมาอีกวันหนึ่งมันกระโดดกระโดดถีบหงายท้องเลย ไอ้ปลาเกียวแสบไหมล่ะ
อืม
นักมวย
อืม
เล่นกับมันไม่ได้
อืม ปลาเกียว ไอ้โจ๊ก
มันมีสองชื่อ
เนี่ย
ถ้าชื่อปลาเกียวนี่จะดุหน่อย ก็แข่งชุมพรหายตัวเดียว ตอนนี้ยังไม่มาคือแปดหกนกของ อภิชาติ
มาหลายวัน
หืม นกทางไกลนี่ตอนเป็นลูกนกนี่พื้นฐานจะต้องดี ถ้าพื้นฐานไม่ดีเสร็จ อย่างกรง DK0BANG0BON เนี่ย อย่างตัวเนี้ย ตอนเป็นลูกนกไปชนมาเย็บหน้าอกหลายหลายเข็ม แข่งก็ไม่เคยดีเลย
อืม
แต่ไม่หาย ซ้อมก็ ตกฝูงบ้าง แข่งก็ข้ามวันบ้างครับ นกถ้าพื้นฐานลูกนกไม่ดีก็เป็นอย่างนี้แหละ
มันเจ็บปวดมันขยาด
นกใจมันเสียใจไม่สู้แล้ว
อ่า
แต่มานะ
อ่า
ชุมพรก็มา
อ่า
วันนี้ก็จับไปซ้อม เอาให้ ไม่ไหวก็เก็บ ลงไป
ชุมพร ไปแล้วสุราษฎร์เลยอย่างนี้สุราษฎร์อาทิตย์หน้าสุราษฎร์
หน้าท่าชนะ
ถ้าชนะ
ท่าชนะหลังสวนหลังสวน ยังชุมพรอยู่ ยังเขตชุมพรอยู่
อืม
เลี้ยงนกไม่มีอะไรมากมายหรอก ไม่มีอะไรพิสดาร
อืม
เลี้ยงเราเข้าใจมันก็พอ
อืม
ศึกษามันเข้าใจมัน ตามมันให้ทัน
อืม
โอเค